เออ <laughs> อืมอืมเตะบอลน้ำน้ำเอาโอ้ พอแล้วพอแล้วไปไปไปเข้าบ้านเลยเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ถึงอีกครั้งนะคะ มาป่วนอีกแล้ว เอาหมวกผู้ใดไปเล่นอีกเลย เรียบร้อย โอ้ย ระวัง จักอันใดเป็นอันใดเนาะอู้ยแน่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  ไปแล้ว ไปแล้ว เน่งเน่งเน่งมาเอารถเขาหนีก่อนเลย เอาเขาไปเลย เขาไปเลยเออเขาไปเขาไปเออเขาไป เร็วอู้อู้อู้ เอา เร็วระวังเด้อระวังเด้อแน่จับคกผู้ใดมาใส่ปากซะเนาะ ว้าย เออเออ เออ ไอ้ยะไอ้ยะ เฮ้ มิ่ง เอ้ย เอาเอาเออเอาเอา เอา เอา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 เนี่ยพุ่นพุ่น พุ่นไปเล่นพุ่นไปพุ่นไปเล่นพุ่นเด้อ มามามาเล่นน้ำเร็วเร็วเร็วมิ่ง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  มิ่งมาเล่นน้ำลูกเร็วเร็วเร็ว เร็วลงเล่นน้ำเร็ว เร็วลูกเร็ว ไปไปลูกไปไปเล่นน้ำเล่นบอลน้ำน้ำไป เข้าไปเลยน่ะเห็นบอลนี่ยังลอยองลองอยู่น่ะเร็วเร็ว เอาถุงมือซุปมาเอาแน่นี่ของดีเจ้าหุ่นก้อนคลอขี้แลพุ่น พุ่นพุ่น โอ้ย
ใช่ล่ะ ได้ แต่อ่ะ คุณเที่ยวเอาอันอ้อยไปไว้คุณเร็วเร็ว
<laughs> มิ่งมิ่งมิ่งน้อยเอ้ยมิ่งน้อยมิ่งน้อยเห็นมิ่งมิ่งใหญ่เด่นน้ำบ่นี่เร็วๆมาละ มาเบิ้งมาเบิ้งนี่เห็นบ่นี่ นั่นเอาออกจากอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย ไปแล้วไปแล้วเด้อเขาไปนั่นมุนอีปุยได้นั่น เอาเอาเอา เอา เอาพุ่น แหม แม่อู้ น้องขิงย่านบ่น้องขิงอืออือไปแล้ว พี่เดียว เร็ว ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ เขาคอกครับเขาคอก ไปแล้ว เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ไปละไปละ เอา พี่ดิวเอาบอลทีมให้แน่พี่ดิวบอลบอลทีมบอล บอลทีมให้แน่ บอลทีมให้แน่ เออ ผมรอเวลานี่มาโดนแล้วผมอยากเล่น เออ <laughs> เตะบอลน้ำน้ำเอาโอ้ อืมอืม อืม อืมเอา โอ้เปียกหมดแล้วคนอยู่นี่ โอ้โอ้ เอ๊ โอ้ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเอออาบแล้วจังเข้าบ่อนนอน พี่เดียวเขามาอาบน้ำนองเดียว อาบแล้ว เอาอาบอาบอาบ โอ้โอ้โห โอ้ โอ้ เตะบอลน้ำน้ำเอาเลยเอาเลยโอ้ย เออ โอ้มันมัน <laughs> มันในอารมณ์โอ้โอ้ เออ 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 เอามุดมุดมุดเออมุดโอ้ย มุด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  มุดน้ำเอิ่นมุด หืมหืม มุดเออโอ้ เออ อืม อุ้ยฝุ่นบักหน่อยๆ บักหน่อยๆกระดิ่นเดวเดวเดวมาท่าแม่ มาลงน้ำท่าแม่ อุ้ยอุ้ยมิ่งน้อยมิ่งน้อยมาเด้ว อืม อืมอืม โอ้
เอาบ่ อย่าไปกวนมันเดียวออก
ขอไปอาบน้ำน้ำนองค่ะแม่เดียว
แป๊บเดียวน้ำดำ
อือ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  อืม เอามุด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  เอาใส่แว่นตาบ่ใส่แว่นตาบ่ ฮะ ใส่แว่นตาดำน้ำบ่ อืมอืมอือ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 
กิน
โอ้โอ้ โอ้โห บ่ท่านพ่อติลูกพี่ ฮะ บ่ท่านพ่อติ
นี่นะ ผู้ใดระยะพะล่ะ
อย่าพลาดไปดูพอแล้วพอแล้วไปไปไปเข้าบ้านเลยเร็ว โอ้ย อืออือ
เจ๊ต้องบอกว่าอย่างนั้นเสียงหัวเราะไง
มุดน้ำอีกแล้วลุกลุกลุกขึ้นขึ้นขึ้น ไปผุนไปบ้านเร็วเร็วเร็วแม่ถ่ายอยู่ผุน เร็วเร็วไปไปไป เร็ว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  เร็ว
ไปซื้อให้แล้วไป
เร็ว ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
อะไรจะขนาดนั้น
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ